สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ้านนี้มีเรื่องเล่า เรื่องเล่าชวนขนหัวลุกในวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผีในมหาวิทยาลัย เป็นเรื่องจริงที่เล่าสืบต่อกันมา หากเรื่องราวในคลิปไปกระทบกับความรู้สึกของผู้รักสถาบันที่ผูกพันกับมหาวิทยาลัย แล้วทำให้เกิดความไม่พอใจ แอดมินต้องขออภัยไว้ล่วงหน้า เจตนาในการทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิง ไม่ได้ต้องการให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียงแต่อย่างใด เริ่มจากเรื่องที่หนึ่ง เป็นเรื่องหลอนของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เรื่องเล่านี้ถือเป็นเรื่องชวนหลอนของนิสิตจุฬามาจนถึงทุกวันนี้ เหตุเกิดที่ทางเดินระหว่างตึกของคณะสถาปัตย์ ทางเดินที่ว่านี้มีประวัติอยู่ว่า สมัยก่อนมีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งของคณะสถาปัตย์ทะเลาะกัน ฝ่ายภรรยาควักปืนยิงสามีจนเสียชีวิต และมีเลือดสาดไปทั่วทั้งทางเดิน ต่อมาทางคณะจึงมีการปรับปรุงพื้นที่บริเวณนี้ แต่แปลกที่เฉพาะทางเดินนี้เท่านั้น ที่ปูนไม่ยอมแห้งสักที ทางคณะจึงต้องปูไม้กระดานทับเอาไว้อย่างที่เห็นกันทุกวันนี้ ส่วนที่ห้องซ้อมดนตรีไทย คณะครุศาสตร์ ก็ชวนหลอนไม่แพ้กัน เวลามีคนแอบเข้าไปนอนหลับในห้องซ้อมดนตรีไทย จะรู้สึกเหมือนมีใครมาดึงขา ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินไปเดินมา ได้กลิ่นธูป เมื่อถามรุ่นพี่ว่าเป็นอะไร คำตอบคือเป็นฝีมือของเจ้าที่ ที่ไม่ชอบให้ใครมานอนหลับในห้องที่ใช้ซ้อมดนตรี ซึ่งเหตุการณ์นี้ยังคงเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ กับนักศึกษาปีหนึ่ง ต่อมาเป็นตำนานอิฐเก้าก้อน ที่หน้าตึกเศรษฐศาสตร์ จะมีอิฐอยู่ก้อนหนึ่งที่เกยขึ้นมาไม่ตรงร่องกับก้อนอื่นๆ และถึงแม้เวลาจะผ่านไปนานเท่าใด อิฐก้อนนั้นก็ยังคงเกยกันอยู่ จึงมีการเตือนต่อๆกันมาของนิสิตจุฬาว่า ห้ามไปเดินเหยียบอิฐก้อนนั้น ไม่งั้นเช้ามาที่ขาจะมีร่องรอยฟกช้ำดำเขียว เกิดขึ้นเป็นจ้ำๆ ส่วนประวัติของอิฐเก้าก้อนเกิดขึ้นเมื่อหลายปีมาแล้ว มีนิสิตคณะบัญชีปีสี่ทะเลาะกับแฟน ฝ่ายหญิงขอเลิก ทำให้ฝ่ายชายเสียใจมาก จึงตัดสินใจกระโดดตึกลงไปต่อหน้าต่อตาผู้หญิง ซึ่งจุดที่ผู้ชายกระโดดลงไปก็คือจุดเดียวกับที่อิฐเกยขึ้นมา สาเหตุน่าจะเกิดจากการที่ร่างตกลงมากระแทกกับพื้น หลังจากนั้นเห็นว่าพยายามยังไง เปลี่ยนพื้นเท่าไหร่ อิฐตรงนั้นก็ไม่เคยสมานเรียบกันได้สักที นี่จึงเป็นตำนานหลอนที่เล่าต่อๆกันมา แต่ก็ไม่มีใครกล้าลบหลู่ สอง เป็นบันทึกเรื่องหลอนของมหาวิทยาลัยเกษตร พูดถึงเรื่องความเฮี้ยน ความหลอน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ไม่น้อยหน้าใคร เพราะมีเรื่องเล่าขานต่างๆนานามาหลายยุคหลายสมัยแล้ว แต่เรื่องที่ถือว่าโด่งดังและเป็นตำนานที่รุ่นพี่ต้องเล่าให้รุ่นน้องฟังอยู่บ่อยๆก็คือ เรื่องเล่าจากตึก เอส ซี แอล ตึกนี้เป็นแลบเคมีและถือว่าเป็นตึกที่มีเรื่องเล่าเยอะที่สุดของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ เพราะตึกแห่งนี้เคยมีคนงานตกลงมาตาย และมีเรื่องเล่าว่า หากใครไปยืนหน้าตึกแล้วมองลอดใต้หว่างขาขึ้นไป จะเห็นคนนั่งห้อยขาอยู่ที่ดาดฟ้าตึก บางคนไปอ่านหนังสือใต้ตึกตอนกลางคืน ก็จะเห็นคนเลือดท่วมเดินผ่านไปมา บ้างก็ว่าได้ยินเสียงสวดชินบัญชรทุกคืนวันพระ ทำเอาขนลุกไปตามๆกัน อีกสถานที่ที่น่ากลัวพอๆกันก็คือ Loving Way ถนนแห่งความโรแมนติก แต่นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องหลอนที่มีความโรแมนติกปนอยู่ด้วย เพราะถนนเส้นนี้เด็กมอเกษตรทุกคนจะรู้จักกันเป็นอย่างดี และมีความเชื่อว่า ในตอนกลางวันถ้าหนุ่มสาวมาปั่นจักรยานซ้อนกัน จะทำให้สมหวังในความรัก แต่ถ้ามาปั่นในตอนกลางคืน โดยคนปั่นกับคนนั่งซ้อนนั่งหันหลังชนกัน เขาว่ากันว่าจะเห็นผีคลานตามมาจับขา สาม เป็นบันทึกหลอนของมอศิลปากร ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้มีความเก่าแก่และมีที่ตั้งอยู่ในอาณาเขตวังเก่า หรือเคยเป็นวังมาก่อน เรื่องราวความหลอนจึงมีมากเป็นพิเศษ เพราะความเก่าแก่และความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่ รวมถึงมหาวิทยาลัยศิลปากรเขตพระราชวังสนามจันทร์ ซึ่งตั้งอยู่บนเนื้อที่เดิมของพระราชวังสนามจันทร์ ก็เป็นอีกสถานที่ที่ได้ขึ้นชื่อว่าผีดุเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทย เด็กศิลปากรเองก็รู้ความเป็นมาของเรื่องเล่านี้ดี เพราะมีการเล่าสู่กันฟังรุ่นต่อรุ่น เรื่องลานทรงพล คณะอักษรศาสตร์ ปัจจุบันแม้จะดูสวยงามและเงียบสงบ แต่หากได้ฟังถึงประวัติความเป็นมาของสถานที่แห่งนี้แล้ว คงต้องผวากันแน่ๆ เพราะที่ตรงนี้เคยเป็นลานประหารนักโทษเก่า โดยในสมัยก่อนจะใช้ดาบในการฟันคอนักโทษ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ลานทรงพล เป็นลานที่มีเรื่องเล่าต่อๆกันมา บ้างก็ว่ามีนักศึกษาเดินผ่านตอนกลางคืน แล้วเห็นเป็นเงาคนตัวสูงใหญ่กำลังฟันคอคนที่นั่งอยู่กับพื้นจนขาดกระเด็น บางคนก็เห็นผู้หญิงนุ่งห่มสบาย มายืนอยู่บริเวณลานทรงพล นอกจากลานทรงพลแล้ว ยังมีสะพานสระแก้ว สถานที่ตรงนี้ถือเป็นจุดที่มีความสวยงามและชวนหลอนไปพร้อมๆกัน เพราะในสมัยก่อนสระน้ำตรงนี้จะเป็นจุดที่นำนักโทษมาทรมาน โดยการถ่วงน้ำเพื่อให้สารภาพผิด หรือเป็นการฆ่านักโทษโดยการถ่วงน้ำให้ขาดอากาศหายใจตายนั่นเอง แต่ที่น่าแปลกใจก็คือสถานที่แห่งนี้เคยเกิดเหตุการณ์น่าสลดขึ้น เช่นมีนักศึกษาที่อยู่ๆก็กระโดดลงไป แล้วจมน้ำหายไปในวันเกิดของตัวเอง บางทีก็มีคนทะเลาะวิวาทจนเกิดการต่อสู้และแทงกันตาย และยังมีเรื่องเล่าน่าขนหัวลุกคือ มีนักศึกษาเห็นขบวนแห่ของมหาวิทยาลัย ซึ่งตอนแรกก็คิดว่าเป็นขบวนแห่ประจำปีทั่วไป แต่ก็ต้องตื่นตกใจ เพราะขบวนดังกล่าว ดันเดินลงไปในน้ำดื้อๆ ถือเป็นเรื่องเล่าที่ฟังแล้วชวนขนหัวลุกไม่น้อย ไม่เพียงเท่านั้น มหาวิทยาลัยเก่าแก่แห่งนี้ ยังมีเรื่องเล่าถึงเรือนนางสนม ซึ่งอยู่ด้านหลังคณะวิทยาศาสตร์ เป็นเรือนไม้หลังเก่าที่มีอายุเก่าแก่มาก น่าจะอยู่ในช่วงสมัยรัชกาลที่ห้า มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่า กลางดึก หากนักศึกษาคนไหน ปั่นจักรยานผ่านเรือนไม้ดังกล่าว ก็จะเห็นคนรำอยู่ในเรือน ผ่านช่องหน้าต่างไม้ บ้างก็เห็นผู้หญิง แต่งชุดไทย มีเล็บยาวปรากฏตัวให้เห็น จนทำให้เรือนนางสนมต้องปิดหน้าต่างทุกบานไปในที่สุด เพราะมักจะมีนักศึกษาเห็นผู้หญิงรำฟ้อนอยู่ในเรือนไทยหลังนั้นเป็นประจำนั่นเอง สี่ เป็นบันทึกหลอนของมหาวิทยาลัยรังสิต ต้องยกให้กับมหาวิทยาลัยที่ได้เรียกว่ามีผีเยอะที่สุดในกรุงเทพและปริมณฑลเลยก็ว่าได้ เพราะจากข้อมูลผู้ที่มีสัมผัสพิเศษได้เล่าให้ฟังว่า บริเวณเมืองเอกซึ่งคือสถานที่ตั้งของมหาวิทยาลัยรังสิต มีลักษณะพื้นที่เป็นแอ่งกระทะ คือตามหลักฮวงจุ้ยแล้วไม่ค่อยดี อีกทั้งยังเต็มไปด้วยบ้านที่ถูกปล่อยทิ้งร้างไร้คนดูแล อย่างบ้านร้างเก้าหลัง และบ้านร้างบันไดแดงที่เป็นสถานที่สำหรับคนอยากลองของ ซึ่งสถานที่ที่ใดที่มีบ้านร้างไร้คนอยู่อาศัย ก็จะเป็นที่ที่ภูตผี วิญญาณไร้ญาติจะเร่ร่อนมาอยู่อาศัยแทน จึงทำให้มหาวิทยาลัยแห่งนี้มีเรื่องเล่าพาให้ระทึกขวัญอยู่เสมอ โดยเรื่องเล่าแรกก็คือ ลิฟต์ตึกสาม เป็นเรื่องเก่าแก่ที่ยังคงความหลอนให้กับนักศึกษาในมหาวิทยาลัยไม่เสื่อมคลาย เพราะว่าตึกสามนี้ถือเป็นตึกที่มีความเก่าแก่ที่สุดเป็นอันดับสองของมหาวิทยาลัย ซึ่งในตอนกลางวัน ลิฟต์ที่ตึกจะใช้งานได้ตามปกติ แต่พอตกกลางคืนเท่านั้น ลิฟต์นี้จะเปิดเองอยู่ตลอดเวลา หากใครขึ้นลงและกดปุ่มชั้น มันจะไม่ค่อยเปิดปิดตามชั้นที่กด และยิ่งไปกว่านั้นในชั้นที่ห้า ซึ่งเป็นชั้นของนิติศาสตร์ จะมีคนเห็นผู้หญิงชุดขาวในกระจกข้างลิฟต์เป็นประจำ ทั้งทั้งที่ข้างลิฟต์นั้นไม่มีกระจก บ้างก็ว่าเคยได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดิน ทั้งทั้งที่ไม่มีใครอยู่เลยสักคน และอีกเรื่องคือเรื่องผีในห้องน้ำ ถือเป็นสถานที่สุดเฮี้ยนที่คนเจอกันบ่อยที่สุดเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะห้องน้ำหญิงตึกห้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ตำนาน แต่มันคือเรื่องที่เกิดขึ้นจริง เมื่อนักศึกษาหญิงคนหนึ่ง ได้ถูกแฟนหนุ่มลากออกมาจากห้องสอบ สาเหตุคงเป็นเพราะทะเลาะกันเรื่องหึงหวง ฝ่ายชายลากฝ่ายหญิงเข้าไปคุยกันในห้องน้ำ มีเสียงทะเลาะโวยวายดังออกมาเป็นระยะ หลังจากนั้นก็เกิดเสียงปืนดังออกมาจากห้องน้ำดังกล่าว เมื่อเข้าไปดูจึงพบว่าฝ่ายหญิงนอนแน่นิ่งเสียชีวิต และฝ่ายชายก็ยิงตัวเองตายตาม ถึงแม้เหตุการณ์น่าสลดนี้จะจบไปแล้ว แต่ก็ยังไม่วายมีเรื่องชวนหลอนให้ได้ยินกันอยู่ตลอด บ้างก็ว่าได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน ตามด้วยเสียงปืนในเวลาเดิมๆแทบทุกวัน และยิ่งไปกว่านั้น ห้องน้ำห้องที่ว่านี้ยังตั้งอยู่ตรงทางสามแพร่ง พอดิบพอดีด้วย วันนี้แอดมินขอเล่าให้ฟังแค่สี่มหาวิทยาลัยก่อนนะคะ ไว้คลิปหน้าแอดจะมาเล่าเรื่องผีในมหาวิทยาลัยที่เหลือให้หมด อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ